อาเป็นคนติดทานกาแฟะระหว่างวันมากๆคือต้องทานทุกวันเลยนะคะเลยเลือกกาแฟที่แบบว่าทานง่ายและที่สําคัญเลยต้องไม่อ้วนค่ะนายคอฟฟี่ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยเพราะว่าเขาใช้ญ้าหวานแทนน้าตาลไม่มีไขมันทานไม่มีคอเลสเตอรอลเพราะาใช้ครี่เทียมจากกะโพรนะคะคือเราเป็นคนหิวระหว่างวันใช่ไหมโออเนี่ยตัวนี้เขาช่วยเราคุมหิวนะคะแล้วก็อิ่มท้องได้ทั้งวันเลยหอ,หอมนะคะอร่อยเข้มข้นมากมาก ที่สาคัญเลยนะช่วยเรื่องระบบกับถ่ายด้วยใครที่แบบว่ามีโรคประจําตัวก็สามารถทานได้ด้วยนะคะมี6รสชาติค่ะอร่อยทุกรสชาติเลยค่ะเห็นมานานแล้วคือตัวนี้ขายดีมากๆเลยตอนนี้จัดโปรอยู่นะคะนี่ซื้อ1แถม2ค่ะจากราคา1,180บาทนะเหลือเพียง590บาทเท่านั้นเองส่งฟรีคือซื้อ1แถม1ซองใหญ่แถมอีก4ซองเล็กเฉลีย่ยแล้วตกซองแล้วไม่ถึง11บาทเท่านั้นเองะคะคุ้มมากๆคุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วไปลองเลยไปลองเลยนายคอฟฟค่ะ